เตรียมพลังงานก่อน 9.9 อะค่ะ เลข 9 ที่แม่หมอรู้สึกถึงอะมันจะหมายถึงว่า การรู้ว่าสิ่งใดควรละทิ้ง ควรตัดออกที่ไม่จำเป็น และการรับสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานี้มาดูออร่าและเสน่ห์ของคุณ พลังงาน 9.9 หรือคุณจะเข้ามาชมคลิปเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ โอเคปะมันเป็นพลังงานของการปล่อยไปและรับเข้ามาแล้วกันขอดูออร่าและเสน่ห์ในตัวคุณค่ะ สิ่งที่ปล่อยไปและสิ่งที่รับเข้ามาที่เกิดก่อนหน้านี้มันทำให้คุณมีเสน่ห์และมีออร่าอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครรู้จักตัวคุณเท่าตัวคุณเองนะ ใบที่ 1 ค่ะ 7 ไม้เท้ามันทำให้คุณมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง พลังงานหรือออร่าตอนนี้ของคุณคือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลและอยู่แวดล้อมรอบตัวค่ะ สังเกตคุณจะมีสมาธิเท่าทัน และมีสติเท่าทันเรื่องลบๆ คุณจะรู้ทันเลยว่าอ๋อตอนนี้ฉันคิดลบแล้ว ตอนนี้เรื่องไม่ดีเข้ามาแล้ว คุณเห็นปะโอ้โห ตัวตนข้างในของคุณอะเหมือนทหารเลยอะเหมือนแบบ เกราะป้องกันภยันอันตรายได้ดี สติคือตัวป้องกันค่ะ แล้วคุณน่ะไม่ใช่แค่ป้องกันหรือเฝ้าระวังและความวิตกกังวล มันเกือบจะเป็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเสน่ห์และออร่าใบแรกที่หมอเห็นคือ ความมั่นคง ความชัดเจนและการเท่าทันอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ และสามารถที่จะปกป้องคุ้มครอง สติสมาธิปัญญา หน้าที่การงาน ภารกิจหน้าที่มีสมาธิโฟกัส และทำงานสำคัญให้สำเร็จได้ เยี่ยมมากนะคะ บอกเลยอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เป็นพลังงานลบแม้แต่บางอย่างที่ดูดีอะค่ะ แต่มาด้วยเจตนาไม่ดีคุณยังทันเลยตอนเนี้ยแม่หมอคิดอย่างนั้นนะคะ มันละเอียดมากๆนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ <laughs> โอ้โห3ถ้วยขึ้นค่ะ บอกเลยว่าเสน่ห์และออร่าช่วงนี้ของคุณนะคะ ดึงดูดมิตรภาพกัลยาณมิตร คุณดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานบวกเข้าหาตัวเองตลอดเวลา เพราะไพ่หมายเลข3แม่หมอเคยพูดเนาะหมายเลข3มันเหมือนกับการมีพลังงานดีๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่เป็นพลังงานบวกอะอยู่รายล้อมรอบตัวคุณเสมอ เพราะฉะนั้นเสน่ห์หรือออร่าในตัวคุณนะคะมันคือพลังงานของการปกป้องคุ้มครองตนเองและดึงดูดสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสมมิตรภาพกัลยาณมิตรความสุขความสบายใจชื่อเสียงความสำเร็จงานเฉลิมฉลองคนที่เป็นพลังงานและศีลเสมอกันเข้ามาหาคุณเองมันทำให้คุณกล้าเป็นตัวของตัวเองแม่หมออะมีความรู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณหลังจากนี้มันคือการดึงดูดมิตรภาพกัลยาณมิตรและความรักเข้ามาไม่ว่าจะเป็น FC ลูกค้า พาร์ทเนอร์ หุ้นส่วนเพื่อนสนิทนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานบวกสัตว์เลี้ยงทุกอย่างที่วิ่งเข้ามาหาคุณตอนนี้มาด้วยพลังงานและออร่าที่ถูกต้องไม่ใช่มาด้วยพลังงานออร่าที่จะมาเอารัดเอาเปรียบนะคะมาแบบ สร้างวิบากต่อกัน แต่มันจะเป็นพลังงานออร่าของคนที่มีความสุข มีความเข้าใจชีวิต มีพลังงานบวกเข้ามาหากัน มันไม่ใช่แค่ออร่าของคุณนะคะ แต่คุณจะได้รับออร่าดีๆ จากผู้คนที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณด้วยพลังงานดี เพราะว่าตอนนี้คุณรู้จักปกครองตัวเองและมีสติเท่าทันในการใช้ชีวิตแล้ว เยี่ยมมากนะคะอ่ะมาดูกัน ใบสุดท้ายค่ะ และใบสุดท้ายคุณได้7ถ้วย ออร่าของคุณตอนนี้นะแฟนตาซีมากเลย พูดเลยนะคะ ถ้าคุณซาบซึ้งใจ มีพลังงานบวก คาดหวังสิ่งใดแล้วมีความสุข เห็นภาพที่ใหญ่มากๆ คุณจะมีความคิดใหญ่มากๆ ตอนนี้ กฎที่มันสำคัญที่สุดของการใช้ชีวิตคือการคิดใหญ่ แล้วก็ไม่ย้อนแย้ง และมีพลังงานบวก และเชื่อมั่น คุณมีความศรัทธาเชื่อมั่นและปล่อยวาง คุณมีความกตัญญูและซาบซึ้งใจ มันเป็นออร่าหมายเลข7อ่ะ มันเป็นจิตวิญญาณอยู่แล้ว แล้วหมายเลข7พลังงานนี้คุณดูสิ ออร่าคุณกระจายมากๆ คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วง่ายด้วย ง่ายด้วย คุณเห็นว่าคุณทำอะไรไหม คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไร คุณแค่ทำกิจวัตรประจำวันหน้าที่ของตัวเอง ทำภารกิจที่ตัวจำเป็นต้องทำ ทุกอย่างจะถูกจัดสรรเข้ามา แล้วคุณดูนะ3ถ้วย มิตรภาพกัลยาณมิตร 7ถ้วย ความใฝ่ฝัน ความปรารถนาจิตวิญญาณ อารมณ์ ความรู้สึก โชคลาภ ความสำเร็จ จินตนาการ ไอเดียความคิด 3บวก7เป็น 10 ชีวิตคุณเติมเต็มมากๆ ทุกมิติเลย แม่หมอพูดเลย ทุกมิติ ต่อให้จะมีสิ่งที่ไม่ดี 77 เข้ามา 7 หน้ากับ 7 ข้างหลัง ต่อให้จะมีสิ่งไม่ดี สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ คุณยังสามารถทำให้มันเกิดประโยชน์และมีความสุขได้ สุดมากๆ แม่หมอพูดเลยนะคะ แล้วคุณลองดูนะ 9.9 หรือหลังจากนี้ไป แล้ว 7 77 เข้ามาไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ 7 เนี่ย ปกติเขาจะบอกว่าการเดินทางเหนื่อยหนัก แต่รอบนี้แม่หมอไม่ได้สัมผัสถึงความเหนื่อยหนัก หรือการเรียนรู้แบบในระดับจิตวิญญาณ หรือการตระหนักรู้ แต่แม่หมอเห็น มันจะไปหนักในเรื่องของการ manifest การเจอปาฏิหาริย์ การได้รับอะไรที่มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ อยู่ดีๆก็รู้เท่าทันเรื่องนี้ อยู่ดีๆก็ตัดเรื่องนี้ออกไป อยู่ดีๆคิดถึงเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะต้องเตือนเล็กๆก็คือว่า ความคิดพลังงานในตัวคุณทรงพลังนะตอนนี้ รู้สึกยังไงจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเร็วมากนะคะ การต่อต้านพลังงานลบไม่จำเป็นต้องไปใส่พลังงานลบกับสิ่งนั้น แต่จงใส่พลังงานบวกกับสิ่งที่ปรารถนา แล้วชีวิตคุณจะง่ายราวกับปาฏิหาริย์ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอก